กระบะแคบแต่งซิ่งจัดหนักจัดเต็มให้กับโตโยต้าวีโก้เครื่อง 2.5 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาท สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องกับฟิวเซ่เทยนะครับ วันนี้พามาชม TOYOTA HILUX VIGO นะครับปี 2013 นะครับเป็นวีโก้แชมป์เครื่อง 2.5 นะครับนี่มาดูข้างหน้านะครับข้างหน้านะครับเป็น ตัวนี้เป็นปี 2013 นะครับถือว่าไม่มานะครับนี่มีโครเมียมนะครับโลโก้ก็เป็นโลโก้เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ข้างหน้านะครับกระจังหน้าก็ยังไม่อยู่นะครับไฟนะครับ ไฟก็ยังใส่กลิ้งไม่มีคราบเรื่องใดๆนะครับคันนี้นะครับเราจัดหนักจัดเต็มให้ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับเราแต่งให้เต็มเลยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นยางไม้เป็นยางไม้ดังสี่เส้นนะครับแม็กเป็นแม็ก TE37 นะครับเป็นแม็กไม้ เหมาะมากนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับพ่อนน้อยนะครับตัวนี้ดูรอบๆข้างนะครับอาจจะมีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆสำหรับรถมือสองนี่ตัวนี้ก็มีเคลือบโครเมียมไม้นะครับที่กระจกนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็น ที่จับนะครับก็คือเคลือบโครเมียมไม้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นี่ข้างล่างก็คือเราใส่ให้ทั้ง4โลนะครับยางก็ยางไม่ทั้ง4เส้นแม็กก็แม็กไม่นะครับนี่เป็นแม็ก TE37 นะครับ นี่หม้อหมานะครับตัวนี้สำหรับวัยรุ่นนะครับ มาดู ข้างล่างกันนะครับนี่ข้างล่างก็ที่จับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ นี่ ดูแม็กไลเนอร์นะครับก็คือ ไม่เอี่ยมนะครับคือบรรทุกได้ ไปได้ทั้งครอบครัวครับบรรทุกกล้องก็ได้ กว้างๆมานะครับตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ปรุงแต่งมาเป็นแต่งโถแต่งไรครบนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Hilux Vigo เป็นตัว E นะครับตัวนี้ไฟก็คืออย่างข้าวกลิ้งไม่มีกราบเรื่องนะครับคือ เป็นปี 2013 แต่ยังไม่อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่รอบๆข้างก็คือมีรอยเล็กๆน้อยๆสะเก็ดหินนะครับ ก็คือ เป็นปี 2013 แต่ว่ายังไม่อยู่นะครับคิดดูครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 ว่านะครับสำหรับตัวนี้เหมาะหมานะครับแต่ง่ายครบนะครับนี่เปิดแคปได้ถึง90องศานะครับข้างในก็จะเป็นเบาะนั่งหมดเลยนะครับเป็นสีคลีนนะครับนี่ ดูสะอาดตามากนะครับนี่ เหมาะหมานะครับตัวนี้เป็นเกียร์5 สปีดนะครับตัวนี้ข้างในก็คืออย่างช่วยยังไม่อยู่นะครับ นี่ข้างหน้าก็คือระบบเสียงเลยก็คือยังไม่ เหมาะหมานะครับนี่กล้องตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับ ควรมีนะครับนี่สำหรับวัยรุ่นนะครับนี่ข้างในครับนี่สำหรับรถมือสองนะครับพลาดไม่ได้ก็คือเม็ดอาร์ตนะครับคือเราต้องเล่นเม็ดอาร์ตนะครับนี่เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะครับเราต้องดูเม็ดอาร์ตนะครับนี่ เราดูเม็ดอาร์ตนิดนึงเหมาะหมากสำหรับรถมือสองเราต้องดูนะครับตรงนี้ก็คือจุดเชื่อมของโรงงานนะครับนี่เป็นจุดเดิมๆของโรงงานนะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับต้องเล่ตัวนี้นะครับผม นี่ เปิดแคปได้ถึง 90 องศาเลยนะครับนี่ ไปในมาในสะดวกมานะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทนะครับสำหรับ TOYOTA HILUX VIGO ตัวนี้นะครับผมเลยเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับนี่ที่สำคัญเรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับข้างหน้านะครับน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับคือเราต้องดูตัวนี้นะครับนี่ดูนะครับเม็ดอาร์คคือยังไม่ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือปี 2013 นะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรถไม่เท 100% นะครับนี่ก็คือเครื่องก็คือเครื่องเดิมๆเลยนะครับจุดเต็มซี่ก็คือยังมีนะครับนี่เราต้องดูก็คือจุดเต็มซี่เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่เครื่องมอเบสกับมอเบสยังไม่นะครับนี่เครื่องนะครับก็คือไม่ครับดูข้างบนนะครับก็คือเม็ดอาร์ตนะครับนี่ดูเม็ดอาร์ตนะครับก็คือเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงนะครับนี่ดูยางนะครับนี่ยางเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงยังไม่อยู่นะครับถือว่ายังไม่มานะครับสำหรับตัวปี 2013 ตัวนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับกับ Toyota Vigo Champ ตัวนี้เครื่อง 2.5 ที่น้องกาฟิวได้รีวิวไปนะครับแต่งซิ่งครบจบในจุดเดียวนะครับกับโปรโมชั่นนะครับจองเพียง 100 นะครับช่วยผ่อนครึ่งปีถ้าน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโลดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 นะครับกับฟรีอีก 90 วันนะครับถ้าหากว่าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อน้องกาฟิวได้ที่ 065 740 0689 065 740 0689 นะครับคิดถึงรถมือสองนะครับไว้ใจเซ่ได้รถช่วยนะครับขอบคุณครับ